Guardians of the Galaxy มีคนพูดถึงก็ว่าเรื่องนี้เลยดีกว่านะครับ Guardians of the Galaxy Volume 3 นะครับ มีการพูดเอาไว้ตั้งแต่หนังยังไม่เข้าฉายละ โดยตัวผู้กำกับเจมส์กันนะครับ ที่ดูแลโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่ต้น จนสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวย้ายไปอยู่ DC ละ แล้วก็ยังมีหนังเรื่องสุดท้ายที่ทำกับ Marvel ฝากเอาไว้ครับ แล้วก็มาโปรโมทครับ ถึงแม้ว่าจะไปเป็นผู้บริหารให้ DCU แล้วก็ตามนะครับ หนึ่งในการโปรโมทเนี่ยแกย้ำเอาไว้อย่างชัดเจนครับว่าแกไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตของทีม Guardians of the Galaxy ในมือของ Marvel Studio เนี่ยเขาที่ Marvel Studio เนี่ยจะทำการอย่างไรต่อไปกับตัวละครกลุ่มนี้ หรือเรื่องราวหลังจากนี้ของ Guardians of the Galaxy Volume 3 เนี่ยทาง Marvel เนี่ยจะสานต่อมันไปในทิศทางไหน ตรงนั้นเจมส์กันบอกว่าแกไม่เกี่ยวครับ แกมีหน้าที่ปิดไตรภาคอันเนี้ยเท่านั้น ดังนั้น มันก็เลยเกิดกระแสมากมายครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ๊ะ หรือว่ามันจะมีตัวละครตัวไหนตายในหนังภาคนี้ แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องตายนะครับ หนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆก็คือ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มีรอบแรก รอบคล้ายๆ รอบสื่อมวลชนนะฉายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มีกลุ่มสื่อมวลชนที่ต่างประเทศกลุ่มแรกมีโอกาสได้ชม Guardians of the Galaxy Volume 3 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องบอกว่าเสียงตอบรับจากผู้ชมชุดแรกที่ไปดูนะครับบวกแบบไม่มีลบเลยแม้แต่น้อยครับ บวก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 เลย หลายคนสนใจครับ ผมเองก็สนใจ ว่ามันบวกเนี่ย รู้อยู่แล้วหนังเจมส์กันยังไงมันก็ไว้ใจได้ ตั้งแต่เรารู้จักชื่อเจมส์กันมาโดยเฉพาะหลังจาก Guardian เนี่ย แกไม่เคยไม่ดีเลยครับทำอะไรก็ดีทำ Suicide Squad ก็สนุกมากๆนะครับ กระทั่งไปช่วยเขากำกับไอตัวละครใน Guardian ที่ไปอยู่ใน Infinity War อยู่ใน Endgame ยังดีเลยนะครับ ดังนั้นแล้วณวันนี้หนังภาคที่ 3 ออกมาเป็นอย่างไร แล้วมันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างเนี่ย หลายคนอยากรู้มากครับ เสียงตอบรับจากกลุ่มคนดูกลุ่มแรกนะครับ ออกมาพูดถึง Guardians of the Galaxy Volume 3 ว่า สนุกมาก ๆ ครับ หนังเต็มไปด้วยอารมณ์ขัน Emotional สุดๆ แอคชั่นก็เต็มที่ แล้วก็ production ทุกอย่างตระการตาตระการใจเต็มที่เลยครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เสียงวิจารณ์จำนวนมากผมไปอ่านในทวิตเตอร์ของแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย อันหนึ่งที่สรุปมาได้ตรงกันก็คือ Guardians of the Galaxy Volume 3 เป็นบทสรุปที่ดีสำหรับไตรภาคชุด Guardians of the Galaxy ครับ แล้วไม่แค่นั้น หนังเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายตามคำบอกเล่าของผู้กำกับเนี่ย Guardian Volume 3 เนี่ย ยังมีการเปิดความเป็นไปได้ต่างๆ ในอนาคตให้กับ Marvel Cinematic Universe ทิ้งเอาไว้ไม่น้อยครับ แต่มีอะไรอยู่บ้างเนี่ย เราคงต้องไปรอดูในหนังครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันและเป็นเอกฉันท์ครับว่านี่คือบทสรุปที่สวยงามของตัวละครในจาก Guardians of the Galaxy ครับ นั่นคือเรื่อง feedback นะครับ ซึ่งไม่น่าแปลกใจครับ มันน่าดูอยู่แล้ว ยังไงก็น่าจะสนุก เพราะว่าผ่านมา2ภาคเนี่ย โอ้โห ทั้งตลก ทั้งซึ้ง ทั้งมัน สนุกมากๆครับ แต่อันหนึ่งที่หลายคนดูตัวอย่าง ดูทุกอย่างที่ Marvel แบบว่าชี้โพรงให้เราซึ่งเป็นกระรอกได้เห็นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ให้เรารู้สึกคิดไปเองนะครับว่าเกิดสิ่งนี้ขึ้นแน่ๆเลยเนี่ย แล้วหลายคนก็แบบว่าไม่อยากดู Guardian มากเลยกลัวมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นก็คือ Rocket ตาย <laughs> เราคุยกันบ่อยครับว่ามันต้องมีตัวละครตายแน่ๆเลยเพราะว่าภาคแรกเนี่ย ไอ้กรูทตาย แล้วมันก็กลายเป็น Baby Groot ซึ่งตอนนี้กลายเป็น Teen Groot แล้วก็กลายเป็นกรูทปกติละซึ่งผู้กำกับบอกชัดเจนว่ามันเป็นกรูทคนละตัวกับไอ้ตัวนู้นเพราะว่าไอ้ตัวนู้นตายไปแล้วดังนั้นภาคแรกกรูทตายภาค2น้ายองดูตายที่ถอดหน้ากากให้สตาร์ลอร์ดโอ้โหโคตรเศร้าเลย Father and Son แคทสตีเวนฉากนั้นโอ้โหน้ำตาแตกกันทั้งโรงครับ มาภาคนี้โอ้หลายคนเป็นห่วงตัวละครหลักในทีม Guardian ครับและที่หลายคนเป็นห่วงที่สุดก็คือ Rocket ครับตัวละครที่ให้เสียงโดย Bradley Cooper นะครับตัวละครตัวนี้มีบทบาทอยู่ในส่วนแบบไม่มากไม่น้อยอยู่ตลอดเวลาของหนังชุด Guardians of the Galaxy ครับเอาจริงๆแล้วตั้งแต่แรกมาเนี่ย ผมว่าเรายังไม่เคยเห็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับ Rocket แบบเต็มๆเลยนะ ในหนังชุด Guardian เนี่ยส่วนใหญ่แกก็มีเรื่องเกี่ยวกับ การเป็นหนึ่งในสมาชิกเลยครับแต่ว่าเรื่องของแกแบบดราม่าของ Rocket เต็มๆเนี่ยเรายังไม่ได้เห็น โอ้ตัวอย่างตั้งแต่ตัวอย่างแรกแล้วล่ะครับเขาก็ปูมาเต็มที่นะมีโปสเตอร์ Rocket แล้วก็มีรูปลูกทีมอยู่ในตาภาคนี้เราจะได้เห็น origin ให้กับถึงตัวละครตัวนี้ว่ามันมาจากไหนมีตัวละครเลล่าที่เป็นเหมือนกับแมวน้ำที่ คล้ายๆเป็นแฟนแกนะโผล่ไม่ตั้งหากทุกคนก็แบบว่าชี้ไปทางเดียวกัน Rocket ตายแน่นอนในหนังภาคนี้หนักไปกว่านั้นโอ้ Marvel แม่งโคตรปั่นเลยครับปล่อยภาพนี้ออกมาไอเราก็ตายห่าแล้วตายจริงๆแน่เลย หลายคนก็พลอยคิดไปแบบนั้นผมโพสต์ลงไปเล่นๆใน Facebook ทุกคนหลายคนก็หาว่าผมสปอยไม่สปอยเพราะว่าภาพชุดนี้เป็นภาพที่ทาง Marvel ปล่อยออกมาเพื่อโปรโมทหนัง Guardians of the Galaxy Volume 3 และเป็นภาพที่ไม่ได้เปิดเผยเนื้อเรื่องสำคัญของหนังจริงๆแต่มันปั่นมากครับมันดูสภาพ Rocket เยินและนอนหงายเหมือนจะตายอยู่แล้ว อันเนี้ยมันไม่ได้เป็นภาพนิ่งที่มาใบเดียวแบบนี้ครับผมว่าหลายคนน่าจะเห็นเรียบร้อยแล้วล่ะ มันเป็นคลิปวิดีโอ คลิปความยาวประมาณนาทีกว่าๆเกือบ2นาที ที่เล่าเรื่องราวฉากหนึ่งของ Rocket ในหนัง Guardians of the Galaxy Volume 3 ซึ่งชัดเจนว่าฉากนี้ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันครับ มันเป็นเหตุการณ์ในอดีตของตัวละคร Rocket ดังนั้นอันนี้ไม่สปอย เรารู้อยู่แล้วเราเคยเห็นหลังแกหลัง Rocket เนี่ยมันจะมีเหล็ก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 แล้วแกก็ดูเยินมากแกดูเหมือนผ่านอะไรที่ไม่ค่อยดีมามากมายแต่เราไม่เคยรู้เลยครับว่า Rocket ผ่านอะไรมาอีกอันหนึ่งก็คือ แกทำไมชื่อ Rocket วะเราก็ไม่เคยรู้ครับซึ่งฉากนี้เป็นฉากที่เฉลยว่าตัวละครนี้ทำไมใช้ชื่อว่า Rocket ครับ และในคลิปที่ผมบอกเนี่ย ไม่ได้มี Rocket ตัวเดียวครับมีเพื่อนอีกหลายๆตัวที่เป็นสัตว์ชนิดต่างๆ ถูกจับ อยู่ในสถานที่เดียวกันซึ่งเราไม่แน่ใจว่า ไอ้พวกนี้มันถูกจับขังไว้ที่ไหน เราเห็นสิงโตทะเลนะครับเราเห็น Rocket เราเห็นกระต่ายที่ถูกปิดปากเป็นเอาเหล็กปิดปากเอาไว้เราเห็นเลล่าซึ่งเป็นนากนะครับเราเห็น Rocket ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับอยู่นี้ ฉากนี้เป็นฉากที่เรียกว่าเป็นต้นกำเนิดชื่อของ Rocket ครับ คือผมเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะเผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปมันเป็น คล้ายๆเรื่องราวในอดีตของ Rocket ตอนแกโดนจับหรือว่าเกิดอะไรขึ้นสักอย่างครับแล้วก็ถูกขังเอาไว้สัตว์ทั้ง4ตัวไม่ได้รู้จักกันครับ แล้วจู่ๆเลล่าที่เป็นนากเนี่ยซึ่งตอนนั้นไม่ได้ชื่อเลล่าไม่มีชื่อทุกคนในเนี่ยไม่มีชื่อเขาก็คุยกันแบบ พยายามจะปลอบประโลมจิตใจซึ่งกันและกันนะครับโอ้ฉากดูแบบสะเทือนใจมากๆเลยแค่เห็นแค่คลิปแค่เนี่ยเลล่าก็บอกว่า ฉันแบบว่าฉันก็ไม่อยากจะเป็นแบบนี้นะแต่ว่า เราทำอะไรไม่ได้เอาเป็นว่าตอนเนี้ยเรามีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ให้มากที่สุดละกันจากหนึ่งที่ฉันอยากจะทำมากๆคือฉันอยากมีชื่อเป็นตัวเป็นตนมากเลย ถ้าฉันให้ฉันตั้งชื่อได้นะฉันขอชื่อว่าเลล่าดีกว่าแล้วตัวอื่นก็เริ่มตั้งชื่อตัวเองครับ ไอสิงโตทะเลก็บอกว่าดีดีดีฉันก็อยากมีชื่อเหมือนกัน ฉันว่าฉันชื่อซีฟดีกว่ามันให้เหตุผลว่าอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ละแล้วกระต่ายฮะน้องกระต่ายที่เอาเหล็กปิดปากเนี่ยก็พูดออกมาเหมือนตามกันว่าฉันก็ขอตั้งชื่อของตัวเองบ้างดีกว่าเพราะว่าฉันนอนอยู่บนพื้นตอนเนี่ยถ้างั้นฉันชื่อฟลอร์ละกันก็ได้เลล่าฟลอร์แล้วก็ซีฟมาในขณะที่ไอ้แรคคูนซึ่งนอนอยู่เนี่ย มันก็พูดขึ้นมาว่าผมอยากจะ เป็นนักประดิษฐ์ ที่ประดิษฐ์ไอ้ที่นั่งบนนั้นน่ะแล้วเราก็พุ่งไปได้ไกลๆเนี่ย ขี่มันไปได้อย่างรวดเร็วเนี่ย ผมชอบมันมากเลยดังนั้น ผมขอชื่อว่า Rocket ได้ไหมครับเนี่ยโอ้โห ซาบซึ้งมากนะครับแต่ตัวอย่างหรือว่าคลิปนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีการบอกเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสิงสาราสัตว์เหล่านี้ ใครหนอจับไอสัตว์พวกเนี่ยไอสัตว์ <laughs> ใครหนอจับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มาทำแบบนี้มันช่างน่าสงสารเหลือเกิน ซึ่งอันนี้ผมต้องบอกว่าเจมส์กันเขาออกปากเตือนเอาไว้ล่วงหน้านะครับ เรื่องเกี่ยวกับฉากสิงสาราสัตว์ต่างๆเนี่ย ว่ามันอาจจะสะเทือนใจหน่อยนะ เขาว่ายังไง เขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่าความจริงแล้วผมระมัดระวังมากๆนะครับ เรื่องของการทำฉากที่มันดูมีการทรมานสัตว์ในเรื่องเนี่ย เพราะว่าผมรู้ตัวผมเองคนดูจำนวนมากไม่มีทางรู้สึกดีกับภาพที่จะเกิดขึ้นเหล่านี้เลยครับ ดังนั้นต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าใน Guardians of the Galaxy Volume 3 ผมเติมให้นิดนึงในมุมของคนรักสัตว์เนี่ยสะเทือนใจอยู่นะ อาจจะมีฉากหลายฉากที่ ลำบากใจในการดูครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ไอเดียตั้งต้นของเรื่องราวใน Guardians of the Galaxy ภาคนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นเพื่อจะเล่าเรื่องอะไร แกบอกว่ามันมีที่มาที่ไปที่ชัดเจนครับดังนั้นเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมีเหตุผลของมันที่มันจะมาลงเอยกับชะตากรรมของตัวละครที่เป็นสัตว์เหล่านี้ สำหรับเจมส์กันเองเนี่ยแกบอกว่าตัวละครสิงสาราสัตว์ในเรื่องเนี่ย ตัวแกเองไม่ได้แค่คิดว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่สวยงามอย่างเดียวนะครับ แต่เหล่าสิงสาราสัตว์ที่จะมาปรากฏตัวใน Guardian ภาคนี้เนี่ย มันน่ารักมากแต่ ในวงเล็บ ถ้าหลงรัก ความคิ้วของพวกเนี่ย ซึ่งตอนคุยกันมันน่ารักมากนะครับมันอาจจะดูเยินมันอาจจะดูน่าสงสารมันอาจจะดูแบบ ชีวิตจะลงไปลงเอยตรงไหนว่าเนี่ย แต่ทุกตัวมีแววตามีวิธีการพูดที่แบบ Sesame Street มากนะครับมันเป็นแบบน่ารักแบบ ใสๆมากอะซึ่งอันเนี้ย เรียนตามตรงครับ โคตรอันตรายเลยครับ <laughs> โดยเฉพาะใครที่รักสัตว์นะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเห็นแบบคลิปคนทารุณกรรมสัตว์แล้วก็ไม่ไหวเนี่ย กัดฟันดีๆก็แล้วกันครับเอาผมเตือนเท่านี้ ดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับร็อกเก็ตอะ แล้วทำให้ร็อกเก็ตกลายเป็นแบบนี้อะ ผมว่าสิ่งที่แกผ่านมา ไม่ธรรมดาแน่นอนไม่ธรรมดาแน่นอนรอชมก็แล้วกันนะครับ Guardians of the Galaxy นะครับเข้าฉายเดือนหน้านะครับเดือนหน้า